โอ้โห จะอุ้ยอืมเออ อืม อืม อาหารพวกนี้ข้าไม่กินเจ้าเอากลับไปเถอะ
ท่านหมอถังนี่เป็นน้ำใจของข้าท่านก็ให้เกียรติหน่อยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ข้าไม่ควรทิ้งหลักการ เพราะอาหารแค่นี้พวกเจ้าไปได้แล้วไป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 เลยออกไปเลยออกไปออกไป
ก็ได้ก็ได้เราไปกันเถอะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาอาหารพวกเจ้ากลับไปด้วย
โธ่เอ้ยไม่ต้องหรอกถ้าท่านไม่อยากกินก็วางไว้ตรงนี้แหละหรือไม่ก็เททิ้ง เอาละท่านหมอถังเราขอตัวก่อนนะ
อืม อืมอืมอืมโอ้ไม่เอากลับไปด้วยเหรอ โอ้เททิ้งเหรอ อู้อู้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหแต่ละอย่างแต่ละอย่าง โอ้โหกลิ่นเตะจมูกเปรี้ยงเปรี้ยงเลย อ่า อ่า อืม อืม อร่อยว่ะอืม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  อืมโอ้โห อืมมันต้องอาหารอย่างนี้สิ เออ เนี่ย อืม อืม เอ๊ะ เฮ้ย อย่าเห็นแก่กินไม่ได้ ไม่ได้ ข้า จะหลงกลพวกนางไม่ได้เด็ดขาด นี่ พวกเจ้าฟังให้ดี นับจากนี้เป็นต้นไป ห้ามผู้หญิงสองคนนั้นเหยียบเข้ามาในบ้านข้าแม้แต่ก้าวเดียว อ่า โอ้โอ้ อืมอืม เฮ้ย โอ้โห นอนไม่หลับ มันกระสับกระส่ายเหลือเกิน อืมล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน เออและที่สำคัญ มันล่อปากด้วย เออ
จะอุ้ยพวกเจ้ากลับไปเถอะวันนี้นายท่านไม่พบแขก
เออเออท่านท่านหมอถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวนี่โถ
ท่านหมอถังคะ
โถย
เสียงอะไร
ท่านหมอถัง ท่านหมอถัง
โอ้โหเนี่ย แม่นางเก่าพวกเจ้ามาอีกแล้วเหรอ
เออขอโทษครับ
เออ เออ
คือพวกนางเนี่ยบุกเข้ามาเอง
เออออกไปออกไปออกไป
ครับ
อืม เออ
ท่านหมอถัง
เออ
ท่านอยากรู้ไหมคะว่าคืนนี้ ข้าทำอาหารอะไรมาให้
อืมอืมอีกแล้ว
ท่านหมอถัง คืนนี้หลานเซียงเตรียมอาหารว่างขึ้นชื่อที่สุดในปักกิ่ง
อ๋อ
ซุปไข่นกพิราบค่ะ
อาจารย์ซุปไข่นกพิราบด้วย โอ้โห โอ้โห อืมเออเออ
ท่านลองชิมดูก่อนสิ
เออ จะ ไอ้ เขาบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ต่อให้พวกเจ้ามาทุกวันก็ไม่มีประโยชน์
โทษท่านหมอถังท่านอย่าพูดอย่างนี้สินี่เอาอย่างนี้นะ
เออ
ท่านกินก่อนค่อยทบทวนก็ได้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกเจ้ารีบไปเถอะไปเลยเอาไปเลย
งั้นเอาอย่างนี้นะท่านหมอถังเราจะวางอาหารไว้ตรงนี้ท่านอยากกินเมื่อไหร่ค่อยกินก็แล้วกันเอิญคุณหนูเราไปกันเถอะ
เฮ้ย
อ๋อ
อะฮะเออ
ได้ งั้นเราขอตัวก่อนนะคะ
เออเออ เออ
ไปก่อนนะท่านหมอถัง
ไม่เอาคือไม่ ไม่เอากลับไปอีกแล้ว เออ เออซุปไข่นกพิราบ
เอ๊ะนายท่านจะออกไปข้างนอกเหรอครับ
อะ เออเออใช่แล้ว แม่นางเก่าคนนั้นมาตื้อข้าเหมือนยังกับวิญญาณตามหลอน ข้ารู้ว่านางเราไม่ยอมปล่อยข้าง่ายๆถ้าหากนางมาอีก เจ้าก็บอกนางว่าข้าไปจากฝอซานแล้ว
ได้ครับข้ารู้แล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เออ เฮ้ย ฮะโอ้โห โอ้โห โอ้นี่เออ ไอ้จ้า โอ้ นี่ เออนี่คือซาลาเปาไส้ผักกาดไส้เนื้อใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะท่านหมอถังอาหารว่างพวกนี้เมื่อก่อนตอนหลานเซียงอยู่ปักกิ่งกินทุกวันเลยหลังจากที่เข้ามาที่นี่ก็ยังทำให้คุณหนูกินด้วย
อ๋อ อืม โอ้โห
ใช่แล้วท่านหมอถังท่านให้เกียรติลองชิมดูหน่อยสิคะ
อ่าฮะ เออ ไอ้ยา นี่นี่แม่นางเก้า วิธีของเจ้าได้ผลแล้วข้า ยอมจำนนแล้ว อืมโอ้โหไส้ผัก
อืม เออเออ ค่อยๆกินนะคะ
อ๋อเออใช่ใช่ระวังติดคอ
มันนุ่ม ดีเออ เออดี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 เออนี่เออนี่ โอ้แม่นางเก้า เจ้าอยากให้ข้าช่วยเหลียงจันทร์ไม่มีปัญหาแต่ว่าเจ้าต้องรับปากข้าข้อหนึ่งนะอืม
อ๋อ เออท่านหมอถังฉันพูดมาเลยค่ะ
เออก็ให้สาวใช้เจ้าหลานเสียงอ่ะอุ้ยต่อไปทำอาหารอร่อยอร่อยมาให้เขากินบ่อยๆแล้วกันเนาะเออ
อ๋อ
เออ
ท่านหมอถังหลานเซียงรับปากท่าน
อ๋อดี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 แล้วข้ากินเสร็จก่อนแล้วข้าจะตามพวกเจ้าไปที่หอจันเซิงนะ
ดีค่ะขอบคุณท่านหมอเซียง
อืม อ๋ออ๋อ
นี่ค่ะกินให้หมดเลย
อืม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 ไส้เนื้อ ไส้ผักอร่อย มันชื่นใจ หอมชื่นใจ
ท่านหมอเหลียงข้าขอร้องท่านแล้ว
อืมป้าว่างลุกขึ้นเถอะเออ มันหนึ่งชั่วยามก่อนข้าเอายาให้เขากิน ถ้าใช้ยาเกินขนาดอาจมีผลข้างเคียง ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับอาว่างแล้ว
ป้าว่าง ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะนายท่านของข้าต้องรักษาอาว่างหายแน่นอน
อืม เออ <laughs> เอ้ยท่านคิดว่ารักษาง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอเหลียงจาน อ้าวท่านหมอถัง อืม อืมเห็นหรือยัง ขวดนี้ก็คือยาครอบจักรวาล อืม
เออ
เออรอเดี๋ยว
เออ
รู้วิธีใช้ไหม
อืม
เอองั้นฟังให้ดี ใช้มันเนี่ยทาที่หน้าอกของคนไข้เห็นผลทันที
อ๋อ
เออ
ขอบคุณท่านหมอถัง
อ่าเอาไปเถอะ อ๋อ นี่เป็นยาครอบจักรวาลจริงๆมันเป็นยาวิเศษ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะ เออ ท่านหมอถัง ฮะ ครั้งนี้ท่านยื่นมือเข้ามาช่วยข้าไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี เฮ้ยท่านหมอเหลียง เนี่ยอันเนี้ยนะ คือสูตรยาครอบจักรวาลตอนเนี้ย ข้าขอมอบให้กับท่าน เออ ท่านหมอถัง ครั้งนี้ได้รับการช่วยเหลือจากท่านข้าขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกจะขอบคุณก็ต้องขอบคุณแม่นางเก้าคนนี้นะ <laughs> เอ๊ะ หลานเสียง วันนี้เจ้าคิดจะทำอาหารอะไรอร่อยๆไหมข้ากินอีกอ่ะฮะ
วันนี้
อ๋อ
ข้าจะทำบะหมี่ดั้งเดิมของปักกิ่งให้ท่านกินดีไหมล่ะ
ไอ้ ยาดีดีดี ชอบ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 มากเลย <laughs> นี่แม่นางเก้า
อืม
พวกเจ้าทำอะไรกันแน่
อืม
หืม
อืม
นี่เชิญด้านในครับ มาเชิญครับ
ข้ามาเลิกฝิ่นกับท่านหมอเหลียง
อ่าพวกเจ้ามาถูกที่แล้ว
อาว่างจะได้ผลเหรอ
เชื่อกันเถอะหน้าได้ผลแน่นอนมาเข้ามาก่อน
อะอะไร
ข้าก็มาเลิกฝิ่น
สิมา
ข้าก็มาเลิกฝิ่นเหมือนกันนะอ่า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 
เฮ้ยนี่นั่งก่อนนะมา
พวกเจ้าต้องจำไว้ให้ดีนะ หลังจากต้มยาให้เดือดแล้วใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่าเคี่ยวจนไหม้
ครับ ครับ
กินวันละสองครั้งพวกเจ้าจำได้นะจำได้แล้วครับ
ครับครับจำได้ครับจำได้อ่า
ค่อยๆเดินล่ะครับ ครับครับครับ
ครับไปไปไป เอาละไปเอายาข้างนอกนะ
ขอบคุณท่านหมอ
ตามเข้ามาเอายา
อืม
พี่เคยคะ
ฮะ
รวมวันนี้เรามีคนไข้ทั้งหมดเจ็ดสิบหกคนค่ะ
จริงเหรอ อืม
คนต่อไปเชิญเลย
อืม เป็นไงว่าง
ท่านหมอเหลียงคือผู้มีพระคุณอาว่างขอกราบคารวะท่าน
เอาว่างลุกขึ้นเถอะ เอาว่าง จำไว้ให้ดี พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเจ้า ต่อไปอย่าทำให้แม่ต้องเสียใจอีก
ความจริงข้าก็ไม่อยากให้แม่ข้าเป็นห่วงแต่ว่าท่านหมอเหลียงข้าจำเป็นจริงๆ
เจ้ามีเรื่องอะไรเหรอ
ครึ่งปีก่อนข้าตามเพื่อนๆไปเที่ยวที่ซอยสาม แรกๆข้าไปเล่นการพนันเท่านั้น แต่ต่อมาพวกเขาก็พาข้าไปสู่ฝิ่นจนข้าถอนตัวไม่ขึ้น เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนพวกเขาก็หลอกเงินข้าไปจนหมด จากนั้น ข้าก็ไม่มีเงินซื้อฝิ่นจำเป็นต้องไปทำงานที่โรงงานของพวกเขา
ก็หมายความว่าเจ้ารู้ว่าโรงงานพวกนั้นอยู่ที่ไหนสิ
อืม
เอาวะ เจ้าก็รู้ว่าคนติดฝิ่นทรมานมาก คงไม่อยากคนอื่นเป็นเหมือนเจ้าใช่ไหม
แน่นอนครับ
งั้นก็ดีแล้วเอางี้ ข้าอยากให้เจ้าร่วมมือกับหน่วยปราบปรามบอกที่อยู่ของโรงงานมาเจ้าจะยอมไหม
ท่านหมอเหลียงท่านช่วยชีวิตข้าเอาไว้ท่านอยากให้ข้าทำอะไรข้าก็จะทำตามข้าขอทำอย่างสุดความสามารถ
อืม ดี เฮ้ย ศิษย์น้องศิษย์น้องสามข้าขอโทษศิษย์น้องสามข้าขอโทษเออเอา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 ใคร
ท่านฝูที่ข้าเองข้าคือพ่อบ้านตระกูลหลงนะท่านฝู
เฮ้ยทำลับๆล่อๆทำไมถึงไม่ส่งเสียง
ท่านฝูข้าเรียกท่านแล้วแต่ว่าท่านไม่ได้ยินท่านละเมอตลอดข้าเห็นว่าท่านเป็นแบบนี้ข้าก็เลยไม่กล้ารบกวนท่านก็เลยไม่ได้ปลุกท่านตื่น
อืม เฮ้ย บอกมา มาหาข้านี่มีเรื่องอะไร
เออ นายท่านหลงนะสั่งให้ข้ามาดูท่านหน่อยดูว่าท่านตื่นหรือยังถ้าหากท่านตื่นแล้วนายท่านหลงให้ท่านไปพบเขา
จะไปบอกนายท่านหลง เดี๋ยวข้าจะตามไปพบ
เออ ถ้าไม่มีอะไรข้าน้อยขอตัวก่อนนะเออ
อืมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ฮะ เออ
เมื่อกี้เจ้าบอกว่า ข้าละเมอ
เออ
และยังละเมอตลอดเวลาด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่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 
ข้าละเมออะไร
เออเออคือว่า
บอกข้ามา บอกมาตรงๆ
เออ เออ ท่านบอกว่าศิษย์น้องสามข้าผิดต่อเจ้าข้าขอโทษเออคือท่านฝูท่านฝู ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าน้อยขอตัวก่อนนะ
นายท่านหลง
เจิ้งตง
ครับ
มาแล้วเหรอ
ครับ
มา มา อืม เจิ้งตง
ขอบคุณ
อืมอาการเป็นไงบ้าง
พึ่งบารมีนายท่านตอนนี้เกือบหายดีแล้ว
โอ้ อืม เฮ้ย
นายท่านเรียกเข้ามามีเรื่องอะไรเหรอ
เจิ้งตง มีอยู่เรื่องหนึ่ง คงต้องให้เจ้าออกหน้าเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าถึงจะสบายใจ
นายท่านหลงสั่งมาได้เลย
พักนี้มีคนงานคนหนึ่งหายตัวไป หนำซ้ำ ตอนนี้เขายังอยู่กับเหลียงจัน
หืม มีเรื่องแบบนี้เหรอ
อืม
โถ่เอ้ย ก็ให้ข้าไปจัดการกับมันสักก็สิ้นเรื่อง
เจิ้งตง คนงานคนนี้เนี่ย รู้เรื่องของเรามาก ข้ากลัวว่าอีกไม่นาน เหลียงจันกับเชอเจิ้งจง พวกเขาจะมาเหยียบบนหัวข้า ที่น่าเป็นห่วงก็คือ ถ้าหากว่าคนงานคนนี้รู้เรื่องของเรา มากกว่าที่เราคาดการเอาไว้ แบบนี้เราเดือดร้อนแน่
อืมนายท่านหลง ขอให้ท่านสั่งมา ข้าไปจัดการพวกมันพร้อมกันสักก็สิ้นเรื่อง
อืม
เรื่องนี้ ไม่ควรรอช้า ข้ารีบไปจัดการเลยนะ
เอ้ย เจิ้งตง เหลียงจันนะไม่ธรรมดา เจ้าทำงานครั้งนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
เฮ้ยนายท่านหลง ข้ารู้อยู่แล้ว <laughs>
ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งที่ฝอซาน เกิดคดีทั้งหมดสิบสี่รายด้วยกัน ที่ผมแปลกใจก็คือ มีหกคดีที่สำคัญมาก ตอนที่พวกเรามีโอกาสลากผู้บงการออกมาได้แต่สุดท้ายกลับผิดพลาด ไม่ได้อะไรกลับมาเลย พวกคุณน่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดีเด่นที่กรมตำรวจเสนอให้ผม และผมก็ดูข้อมูลของพวกคุณแล้วมีฝีมือจริง แต่ทำไมมาถูกย้ายมาอยู่หน่วยปราบปรามกับต่างกันขนาดนี้พวกคุณต้องให้คำตอบกับผมเนอะ
หัวหน้า ครั้งนี้ผมกับหูเหวินทำเต็มที่แล้ว ดูเหมือนว่าผู้บงการคนนี้ไม่ธรรมดา ทุกครั้งที่เราใกล้จะรวบรวมหลักฐานได้เขาก็มีวิธีชิงตัดหน้าเรา
ผมไม่ต้องการคำอธิบายแต่ต้องการผลลัพธ์ พวกคุณออกไปก่อนทบทวนให้ดีๆด้วยนะ
ครับหัวหน้า
หอจันเซิง อาจารย์เหลียง
หัวหน้าเชอ
พอเขาได้รับข่าวก็รีบทิ้งงานที่ทำอยู่มาหาท่านทันทีเขาคืออาว่างใช่ไหม
หัวหน้าเชอพี่ชายทั้งสอง
หัวหน้าเชอ ก่อนหน้านี้อาว่างเคยทำงานในโรงงานฝิ่น และยังติดฝิ่นอย่างรุนแรง แต่ว่าเขาไม่ยอมให้คนอื่นเหมือนกับเขาจึงบอกที่อยู่ของโรงงานออกมาเพื่อให้หัวหน้าเชอไปกวาดล้างให้สิ้นซาก
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่ควรรอช้าหูเหวินเรารีบไปกันเถอะอาว่างจะนำทาง
ครับ
หัวหน้าเชอข้าไปเป็นเพื่อนเธอด้วยนะ
อาจารย์เหลียงให้ความช่วยเหลือเจิ้งจงขอบคุณเป็นอย่างสูง
อืมไปเถอะ
เออพี่เคยคะ
อืม
ข้าอยากไปด้วย
พวกเราไปทำคดีไม่ใช่ไปเดินเล่น อยู่บ้านเถอะ ไป
อืมคุณหนู นายท่านทำแบบนี้ได้ยังไง คุณหนูเป็นคนช่วยตามหาอาว่างจนเจอ มีเรื่องสนุกแบบนี้กลับไม่ให้เราไป
ไม่ให้ข้าไปข้าก็ไม่ไปด้วยเหรอไปเราแอบตามไปเถอะ
ดีสิ
<laughs>
ทุกคนเตรียมตัวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ อืม พวกเจ้าฟังให้ดี เดี๋ยวไปถึงโกดัง ต้องฆ่าเป้าหมายให้ได้ ถ้าหาก มีคนมาขัดขวาง ฆ่าให้หมดทุกคนได้ยินชัดไหม เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เกาหมิง
ครับ
เจ้าเพิ่งมาสถานที่แบบนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม รู้ไหมว่าที่นี่เรียกว่าอะไร
เออ อืม
อืมข้าจะบอกเจ้า ที่นี่ เขาเรียกว่าโบสถ์คริสต์
โบสถ์คริสต์เหรอครับ
อืมใช่
นายท่านหลง
อืม
โบสถ์คริสต์เป็นสถานที่อะไรเหรอครับ
<laughs> เกาหมิง โบสถ์คริสต์น่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ที่ ทำให้จิตวิญญาณของคนบริสุทธิ์
อืม
อ๋อ ท่านหลง
อ๋อ
มาแล้วเหรอ
อ๋อท่านแม่ชีมารีสวัสดีครับ
สวัสดี ข้าใช้เงินที่ท่านบริจาคซ่อมแซมโบสถ์ใหม่ เงินที่เหลือซื้ออาหารแห้งและนมผง บริจาคให้ชาวบ้านที่ยากจน ท่านคิดว่ายังไง
อืมท่านแม่ชี พวกท่านทำได้ดีมากดีมากๆ
ได้รับความช่วยเหลือจากท่าน โบสถ์แห่งนี้ถึงดำเนินการต่อไปได้ ท่านหลง ข้าขอเป็นตัวแทนในโบสถ์ ขอขอบคุณท่านด้วยความจริงใจ
ท่านแม่ชีท่านเกรงใจเกินไปแล้วข้าช่วยเหลือนิดหน่อยมันสมควรอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ ท่านหลง เชิญมาดูทางนี้
เชิญ
เชิญ
อ่า
นี่คือนมผงชั้นดี ช่วยเหลือเด็กยากจนได้ตั้งมากมาย
อืม ท่านแม่ชีพวกท่านทำได้ดีมาก ขอให้ท่านทำให้เต็มที่ต่อไปข้าจะสนับสนุนพวกท่านอย่างสุดความสามารถเลย
อ๋อ ขอบคุณมาก
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วระวังหน่อยระวังหน่อย
เอาไว้ไว้หน่อยจะขนไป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 
ระวังหน่อยนะ
รู้ไหมว่าของแพงอ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าดีแล้วเออขนไป
แล้ว
ไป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 
อ่า
เอาอย่าอู้อย่าอู้
ไม่ได้
ไม่ได้อู้
ไปไปไปทำงานทำงาน
มันหนักนะโอ้
เฮ้ย
ข้างหน้ามันเดินช้า
จะขายดีเนาะ
พวกเขามาแล้ว
อ๋ออ๋อพวกเขามาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอข้างในเป็นไงบ้าง
เงียบผิดปกติมีคนงานสิบกว่าคนทำงานอยู่ข้างใน
เอาว่าง
ครับ
ปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ปกติคนไม่มาขนาดนี้
อาจารย์เหลียง คนงานหายตัวไปเชื่อว่าพวกเขาต้องเฝ้ารักษาการอย่างเข้มงวดนะ ตอนนี้มีคนเพิ่มเป็นเท่าตัวแสดงว่าเขาน่ะไหวตัวแล้ว อาจารย์เหลียง ถ้าจะตามเจิ้งจงไปเสี่ยงสักครั้งหนึ่งไหม
ข้าฟังคำสั่งท่านอยู่แล้ว
เออ พวกเขาเฝ้ารักษาการอย่างเข้มงวดพวกเราต้องระวังเป็นพิเศษครับเราต้องแบ่งเป็นสองทางต้องว่องไวหน่วยหนึ่งตามเข้าไป
ครับ ครับครับ
เร็ว ระวังหน่อยนะ ไป
นี่ตามไปดูเถอะค่ะ
พวกเราบุกเข้าไป
ครับ
คุณอูคนอยู่ไหนเนี่ย
ระวังนะ
โอ้ย
พระแม่มารี ผู้ที่มีพระคุณ พระเจ้าอยู่เคียงข้างท่าน คริสตชนกล่าวคำสรรเสริญพระแม่ให้กำเนิดพระเยซู และสรรเสริญพระแม่มารี สัตมารีอา มารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อเราคนบาป และเมื่อจะตาย อาเมน
พี่เขยระวัง
บัดนี้พวกเราอธิษฐานต่อพระเจ้าพร้อมๆกัน